สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลนะครับใน วันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้มาดูอิสยาห์บทที่ 7 ทั้งหมด 25 ข้อแท้ที่จริงบทที่ 7 บทที่ 8 บทที่ 9 และบทที่ 10 เดิมเป็น ข้อความเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันนะเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ ยูดาห์ที่ชื่ออาหัสกับกษัตริย์ซีเรียที่ชื่อเรซิน และกษัตริย์อิสราเอลที่ชื่อเปคา นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือกษัตริย์ซีเรีย กับเปคานะครับอิสราเอลร่วมมือกัน ที่จะมาลุกลานกษัตริย์ยูดาห์ทางใต้ที่ชื่ออาหัส อาหัสนั้นเนี่ยเป็นไขอาหัสนั้นเนี่ยเป็น ลูกของโจธามโจธามเป็นลูกของอุสซียาซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ดีแล้ว อาหัสก็มีลูกชื่อเฮเซคียา ทั้ง3กษัตริย์4กษัตริย์นี้นะครับ มีอาหัสนะซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ไม่ดี นะอุสซียา เป็นกษัตริย์ที่ดีมากโยธามก็เป็นกษัตริย์ที่ดีและมีลูกชื่ออาหัสแต่ไม่ดีอาหัสมีลูกชื่อเฮเซคียาก็ดี ในสมัยของเฮเซคียานั่นเองอิสราเอลก็ตกไปเป็นเชลยโดยอัสซีเรียตามคำพยากรณ์ ที่พูดถึงนะครับใน ข้อที่ 18 เป็นต้นไปอันนี้เป็นประวัติศาสตร์คร่าวๆนะครับเมื่อ อาหัส นะครับ กษัตริย์แห่งยูดาห์ได้ยิน เกี่ยวข้องกับเรื่องการ ซีเรียกับ อิสราเอลหรืออีกชื่อหนึ่งเพราะอิสราเอลมีหลายชื่อเอฟราอิม นะครับรวมกันเพื่อที่จะทำไมครับมาลุกลาน นะครับประเทศ ยูดาห์ทางด้านใต้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออาหัสได้ยินอาหัสพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อใจ ก็ทำไมครับสั่นเหมือนต้นไม้ในป่าสั่นต้อง ขณะต้อง แรงลม เราจะเห็นว่าความรู้สึก นะครับของประชาชนและกษัตริย์นะก็มีใจที่หวาดกลัวขึ้นมาทันทีมีคำว่าหวาดกลัวเนี่ยปรากฏอยู่ใน ข้อที่2นะครับข้อที่4ข้อที่6แล้วก็ข้อ นะครับที่16นะ วันหัวข้อผมจึงตั้งว่าเมื่อใจเราหวาดกลัว บางคนนะครับเพราะพระธรรมอิสยาห์บทที่7นั้นมีภาพเด่นซึ่งพยากรณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระมาสีหาหรืออิมมานูเอลที่จะเกิดมาอีก700ปีข้างหน้า นะ แล้ว บางท่านก็ตั้งหัวข้อในบทที่ 7 ว่า บท แห่งพระมาสีหาหรือบทแห่ง นะของอิมมานูเอล โอเคนะครับให้เรามาดู ในผมแบ่งเป็น4หัวข้อย่อย นะครับ ก่อนที่ผมจะพูดไปกษัตริย์อาหัสนะครับที่เป็นกษัตริย์ที่ไม่ดีแต่ทำไมพระเจ้าจึงส่ง อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะมากล่าว บอกกับอาหัสว่า นะศัตรูที่มาลุกลานเขาเนี่ยจะไม่มีทางชนะเขา ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระเจ้ายังนะครับ ให้เวลายูดาห์ นะหรือยังไม่ถึง ยูดาห์ที่จะถูกทำลายกวาดไปเป็นเชลย ในช่วงรอคอยไม่มีใครมาสามารถเปลี่ยนแผนการของพระเจ้าได้และในอีกด้านหนึ่งในทำนองเดียวกันพระเจ้าให้โอกาสยูดาห์ ที่จะกลับใจใหม่ด้วย นะครับ อันนั้นเป็นเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้น พระเจ้าช่วยบอกอาหัสและกู้อาหัสไม่ใช่เพราะเขาดี แต่เพราะว่าพระเจ้า พระหัตถ์ของพระองค์ที่มีต่อยูดาห์แผนการยังไม่ถึงเวลานั้น ให้เรามาดูนะพระเจ้าทรงบัญชา ข้อ1 2พระเจ้าทรงยืนยันอยู่ในข้อที่7กับข้อที่9พระเจ้าทรงประทานหมายสำคัญอยู่ในข้อที่10ถึงข้อที่17และสุดท้ายข้อ4บอกว่าพระเจ้าทรงพิพากษา นะครับกษัตริย์ สององค์นั้น นะครับ ให้เรามาดูจับประเด็นบทเรียนคำสอน เพราะคงในเวลาที่จำกัดเราคงไม่สามารถที่จะรู้เรียนทั้งหมดได้ในข้อที่2มาเมื่อเขาได้รายงานต่อราชวงศ์ดาวิดซีเรียมาตั้งค่ายอยู่ในเขตเอฟราอิมแล้วพระทัยของพระองค์และใจของประชาชนก็สั่นเหมือนต้นไม้ในป่าสั่นต้องแรงลม เมื่ออาหัสได้ยิน สงครามที่จะมาถึง ของสองประเทศที่จะรวมกันเพื่อมาลุกลาน ยูดาห์ พระทัยของพระองค์ก็ทำไมครับก็เกิดความหวาดกลัว คำว่าได้ยินนะครับรายงาน ข่าวที่เราได้ยินนี้ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของพวกเรา ดังนั้นนะครับเวลาเราสื่อสารอะไรออกไป รายงานที่ดีก็นำผลที่ดีความรู้สึกที่ดีแต่ถ้ารายงานที่ ไม่ดี ร้ายก็จะนำผลร้ายต่อคนฟัง ดังนั้นนะครับคำพูดของพวกเรา นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อเราพูดอะไรออกไป นะครับพระคัมภีร์มักจะหนุนใจพวกเรา ในการที่จะพูดสิ่งที่ดี แทนพูดในด้านลบอันนี้เป็นข้อคิดนะครับ ให้เรามาดูนะครับในข้อ3บอกพระยาเวห์ตรัสกับอิสยาห์จงออกไปพบกับอาหัส แต่ว่าข่าวนะครับที่ดี นั้นก็คือเป็นข่าวที่พระยาเวห์ตรัสบอกผู้เผยพระวจนะ ให้ไปบอก เกี่ยวข้องกับว่า พวกเขาเองไม่ต้องกลัว พวกเขา จะทำไมครับศัตรูที่วางแผนที่จะล้มล้างยึดครองทำลายพวกเขาก็จะไม่สามารถทำได้สำเร็จได้ นะครับ อันนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่า ข่าวที่มาจากรายงาน นะครับกับข่าวที่มาจากพระเจ้าต่างกันส่งผลต่างกัน ข่าวที่มาจากพระเจ้าที่ตัดผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์อิสยาห์ นะครับ นำความชื่นชมความยินดีเกี่ยวข้องกับการช่วยกู้ของพระเจ้าที่มีต่อยูดาห์ นะครับนี่จะบอกให้เราพวกเราเห็นว่า พระดำรัสของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าที่ตัดผ่านทางผู้เผย หรือผู้รับใช้ของพระองค์เป็นข่าว เป็นพระดำรัสที่จะนำความรอดนำการช่วยกู้ นำพระพร นำอะไรครับความรู้สึกที่ดีมาสู่พวกเราทุกคน นะครับอันนั้นเป็นข้อคิดให้กับพวกเรา ให้เรามาดูนะครับอยู่ใน อีกตอนหนึ่งในข้อที่9นะครับเศียรของเอฟราอิมคือสมาเรีย เอฟราอิมเป็นชื่อหนึ่งของอิสราเอลเศียรของสมาเรียคือของ เลมาริยา นะบุตรของเลมาริยานั่นก็คือชื่อของกษัตริย์ นะครับถ้าเจ้าไม่เชื่อมั่นเจ้าก็ไม่อาจตั้งมั่น พระเจ้าแม้ว่าจะบอก อาหัสว่าพระเจ้าจะกู้เขาไม่ต้องกลัว แต่ว่า พระเจ้าก็บอกอาหัสด้วยว่าเขาต้องทำไมครับเขาต้องเชื่อ แม้ว่าเวลาครั้งเราประกาศข่าวประเสริฐ ว่าพระเจ้ากู้เรา พระเจ้านำความรอดมาผ่านทางพระเยซูคริสต์ นะครับจริงครับ แต่มนุษย์เนี่ยจะได้รับการช่วยกู้ ได้รับความทำไมครับความรอด นั้นจะต้องยอมรับเชื่อด้วยอะไรครับด้วยใจของพวกเราด้วย นั้นเป็นเหตุผลที่ทำไมข้อที่9บอกถ้าเจ้าไม่เชื่อมั่น เจ้าก็ไม่อาจตั้งมั่น ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในพระเจ้าวางใจในพระเจ้า นะครับเราก็ไม่สามารถตั้งมั่นคง เมื่อ อุปสรรคปัญหาการทดลอง นะครับแล้วก็การข่มเหงมาถึงชีวิตคริสเตียนของพวกเรา นะครับอันนั้นเป็นข้อคิด นั้นให้กับพวกเรา ส่วนนะครับ พระเจ้าได้ทรงประทานหมายสำคัญให้กับอาหัสแต่หมายสำคัญที่พระเจ้าประทานที่พูดถึง นะครับอยู่ในข้อที่14องค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นะครับหมายถึงอะไร หมายถึงความรอดนั้น เรื่องของพระเยซูพระมาซีฮา พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ นะครับความรอดมาจากพระเจ้า นี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์หญิงสาวสามารถแปลได้ว่าหญิงพรหมจารี ซึ่งเป็นการพยากรณ์ นะถึงว่าพระเยซูคริสต์จะเกิดจากผู้หญิงทำไมครับที่เป็นพรหมจารีสำคัญคือพระองค์จะเกิดมา จากหญิงที่เป็นพรหมจารีไม่ได้ มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายจึงไม่ได้รับ ธรรมชาติบาปที่ถ่ายทอดมาจากอาดามผ่านทางผู้ชาย แต่พระเยซูคริสต์เกิดโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตั้งครรภ์คลอดบุตรชายคนหนึ่งและเรียกนามว่าอิมมานูเอล นะครับชื่อของพระเยซูคือพระผู้ช่วยให้รอดแต่ อิมมานูเอลคือพระเจ้าสถิตอยู่พระเจ้า ซึ่งสถิตอยู่บนสวรรค์ สูงสุดบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ นะครับพระเจ้าองค์นี้ได้เสด็จลงมา บังเกิดเป็นมนุษย์รับสภาพเป็นมนุษย์อยู่ท่ามกลางมนุษย์ เพื่อเข้าใจมนุษย์และช่วยมนุษย์และกู้มนุษย์ให้รอดพ้นจากความบาป พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่กับพวกเรา นะครับทุกคน เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำพระวจนะ ในตอนนี้ ที่สอนพวกเราเมื่อพวกเราอ่าน เราอาจจะได้เรียนรู้ หลายสิ่งที่แตกต่างกัน เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจภาพทั้งหมด นะครับแต่พระเจ้าอาจจะพูดกับเราผ่านทางบางข้อบางตอน บางจุด นะครับที่เป็นเหมือนอย่าง เลมาที่เป็นพระดำรัสของพระเจ้าที่จะหนุนจิตพวกเราและชูใจพวกเราทุกๆคน ผมอยากจะแถมในข้อที่4จงกล่าวกับเขาว่าจงระวังจงสงบและอย่ากลัวในสภาพที่เราเองกำลังเผชิญกับความกลัว พระเจ้านั้น ใช้คำว่า กำชับ หรือพระเจ้า ทำไมครับบัญชาให้กับพวกเรา ว่าเราทำไมครับ ระวังตัวไว้ นะ ทำใจของเราให้สงบไม่ตื่นตระหนก แล้วก็อย่ากลัว เพราะว่าเหตุผลง่ายๆคือพระเจ้าทรง อยู่กับพวกเราถ้าเรามีพระเจ้าอยู่กับเรา นะครับเราไม่ต้องทำไมครับไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องใดแม้ว่าสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นรอบข้างเรา จะเลวร้ายอย่างไรก็ตาม ผมอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้ข้อความนี้จงระวัง จงสงบ และก็อย่ากลัว อยู่กับพวกเราทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า